กลับมาที่แวดวงฝากฝั่งสสกันบ้างละค่ะ แต่ว่าไปดูกันในฐานะของกรรมาธิการนะ เขามีการที่จะพูดถึงเรื่องความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศ โดยเฉพาะกับผู้หญิง
ครับ
เรื่องนี้ค่ะ ครูทันธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์ก็ออกมาระบุว่าการแก้ไขปัญหาความรุนแรงต่อสตรีเนี่ยจะเป็นกุญแจสำคัญที่เป็นก้าวใหญ่ที่ทำให้สังคมเปลี่ยนแปลง
อา
ความรุนแรงต่อผู้หญิงเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของการทำร้ายร่างกายอย่างเดียวนะคะ เรื่องของการที่ใช้คำพูดที่อาจจะรุนแรงต่อจิตใจ หรือว่าเรื่องของการที่ด้อยค่า เขาบอกว่างานบ้านเนี่ยบางคนมองว่าทำไปไม่เหนื่อยหรอกด้อยค่าไปไม่มีรายได้ เขาก็เลยมองว่าตรงนี้เนี่ยผู้หญิงต้องแบกรับเช่นกันละค่ะ ไปฟังมุมมองของครูทันกันสักนิดนึงนะคะธัญคุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์ค่ะ ซึ่งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เป็นโฆษกของคณะกรรมาธิการกิจการเด็ก เยาวชนสตรีผู้สูงอายุ ผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์ และผู้มีความหลากหลายทางเพศของสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะคะ เขาพูดถึงว่าถ้าแก้ปัญหาความรุนแรงต่อสตรีได้เนี่ยจะเป็นก้าวสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสังคม เขามองว่านโยบายของรัฐและกฎหมายเนี่ยจะต้องตอบสนองเรื่องนี้ให้มูลค่าทางเศรษฐกิจต่องานของผู้หญิงอย่างที่บอกไป เรื่องงานบ้านการดูแลครอบครัวเนี่ยบางทีเขามองว่าไม่เกิดรายได้ทำแล้วก็อยู่บ้านเฉยๆก็ไม่เห็นจะเหนื่อยอะไรนี่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องใช้เวลาใช้แรงกายแรงใจพอสมควรทีเดียวละค่ะ
ครับ
นอกจากนี้เรื่องการเปิดโอกาสให้งานสำคัญกับผู้หญิงที่เกี่ยวข้องกับการดูแลมนุษย์สู่ทุกเพศสภาพ อันนี้เป็นการปลดล็อกผู้หญิงจากโครงสร้างสังคมที่อาจจะมีเหตุแห่งเพศเนี่ยกดทับอยู่ เขามีการศึกษาวิจัยกันเลยนะว่าผู้หญิงกับผู้ชายในตำแหน่งงานเดียวกันเนี่ยผู้หญิงจะได้รายได้เฉลี่ยต่ำกว่าผู้ชายนะแล้วโอกาสในการก้าวหน้าในหน้าที่การงานผู้ชายก็จะเข้าถึงได้มากกว่าด้วย อันนี้ต้องไปเจาะลึกกันในรายละเอียดว่าเป็นงานประเภทไหนอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องของความเสมอภาคกับผู้ชายเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องสำคัญที่ต้องผลักดัน เพื่อให้สังคมอย่างน้อยตระหนักแล้วก็รับรู้เรื่องการดูแลแล้วก็รับผิดชอบถึงความมั่นคงต่อมนุษย์เป็นสำคัญล่ะค่ะ ครูทันบอกว่าข้อเสนอสำคัญของครูทันตอนนี้เนี่ยการสร้างงาน หกแสน ตำแหน่งทั่วประเทศเขามองว่าที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของมนุษย์ การดูแลเด็กเล็กดูแลผู้สูงอายุ หรือว่างานนันทนาการในชุมชนเนี่ยรัฐต้องเข้าไปให้ความสำคัญในเรื่องนี้คือให้มูลค่าทางเศรษฐกิจด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีโรบอทเข้ามาแทนแหละ แต่ว่าเรื่องของการดูแลมนุษย์ที่จะเข้าถึงจิตใจเนี่ยก็มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่จะดูแลซึ่งกันและกันได้ไม่ใช่ว่าจะผลักภาระให้กับผู้หญิงเป็นฝ่ายเดียวนะคะ เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมองอีกมุมนึงอาจจะมองว่าที่ผู้หญิงได้รับหน้าที่โดยปริยายในการทำงานลักษณะนี้เนี่ยอาจจะเพราะสังคมให้คุณค่าความละเอียดอ่อนของมนุษย์ตามวัฒนธรรมด้วยก็ได้นะ เขาบอกว่าสังคมที่มีความสุขและเศรษฐกิจดีถือว่าเป็นความมั่นคงพื้นฐานล่ะค่ะงานดูแลมนุษย์บางเรื่องเนี่ยหุ่นยนต์ทำแทนได้ก็จริง แต่ว่าเรื่องของความรู้สึกเนี่ยหุ่นยนต์ไปดูแลแทนอาจจะไม่ดีเท่ามนุษย์ต่อมนุษย์นะ ส่วนเรื่องความรุนแรงต่อผู้หญิงเนี่ยอาจจะมาจากเรื่องที่ว่าผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลังไม่มีคุณค่าเท่าผู้ชายหรือไม่อาจจะเป็นแนวคิดที่ไม่ได้เป็นคือไม่ได้แฟร์นักแต่ว่าถูกปลูกฝังมานานว่าอย่างนั้นเถอะค่ะและอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยบางทีผู้หญิงไม่มีโอกาสมากพอทำให้ยังต้องยอมจำนนอยู่ในความรุนแรงคือถ้าไม่ได้มีรายได้ของตัวเองเนี่ยก็อาจจะต้องยอมอยู่กับครอบครัวในภาวะพึ่งพิงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าสามารถพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยก็เรียกว่าชีวิตก็จะ independent ขึ้นนะแล้วก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูครอบครัวได้โดยที่ไม่ต้องอยู่ในภาวะพึ่งพิงนั่นแหละค่ะ